การเผชิญหน้ายังคงค้างคาอยู่ในอากาศที่หนักอึ้ง "คุณเป็นใคร" เคลถาม หญิงสาวตอบว่าเธอชื่อเอลาร่า และถามกลับด้วยน้ำเสียงนิ่งสงบว่า "คุณรอดมาได้อย่างไร" เมื่อเคลยอมรับว่า "ผมแค่วิ่ง" เอลาร่าก็พยักหน้าช้าๆ และกล่าวว่า "ที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับคนอ่อนแอ" เอลาร่าโยนผลไม้สีม่วงเข้มมาให้เขา การแบ่งปันอาหารครั้งนี้เป็นก้าวแรกที่เปราะบางของการสร้างความไว้วางใจ จากนั้นเธอก็พาเคลเดินลึกเข้าไปในป่า จนกระทั่งมาถึงลานกว้างที่เต็มไปด้วยรอยเท้าขนาดมหึมา และซากของไทรเซราทอปส์ที่ถูกฉีกกระชากอย่างโหดเหี้ยม นี่ไม่ใช่ฝีมือของแรปเตอร์ ทันใดนั้น พื้นดินก็สั่นสะเทือน ตามมาด้วยเสียงคำรามทุ้มต่ำที่ดังก้องมาจากในป่าลึก มันเป็นเสียงที่เต็มไปด้วยอำนาจและความดุร้าย เอลาร่าหน้าซีดเผือด "มันกลับมาแล้ว วิ่ง!" พวกเขาพุ่งเข้าสู่หน้าผาหินที่ปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์หนาทึบ เอลาร่านำเขาเข้าไปในช่องว่างแคบๆ ที่ซ่อนอยู่หลังม่านใบไม้ ทันเวลาพอดี คาโนทอรัส ร่างมหึมาก็ปรากฏตัวที่ทางเข้า มันส่งเสียงคำรามด้วยความโกรธเกรี้ยว เมื่อพบว่าเหยื่อหนีรอดไปได้ พวกเขานั่งนิ่งอยู่ในความมืด ฟังเสียงลมหายใจที่เกรี้ยวกราดของนักล่าที่หงุดหงิดอยู่ด้านนอก จนกระทั่งเสียงฝีเท้าหนักๆ เริ่มจางหายไป เมื่อกลับออกมาสู่แสงสว่างอีกครั้ง เอลาร่าก็ชี้ไปที่กับดักหลุมพรางที่พรางไว้อย่างชาญฉลาดใกล้ๆ กับทางเข้าถ้ำ "ฉันอยู่รอดได้ เพราะฉันเรียนรู้กฎของมัน" เธอกล่าว "ที่นี่มีผู้ล่าที่แท้จริงอยู่เพียงผู้เดียว และเราต้องฉลาดกว่ามันเสมอ" เคลมองเธอด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ไม่ใช่แค่ผู้รอดชีวิตอีกต่อไป แต่เป็นครูผู้เชี่ยวชาญในโลกที่โหดร้ายใบนี้ คืนนั้น พวกเขานั่งอยู่ข้างกองไฟเล็กๆ ในความเงียบที่เกิดจากความเข้าใจร่วมกัน การต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดของเคลได้เปลี่ยนไปตลอดกาล จากการเอาตัวรอดคนเดียว กลายเป็นการต่อสู้เพื่อพวกเขาทั้งสองคน